มาวันที่6นะ วันที่6จะตรงกับวันที่23คือวันปิยมหาราชด้วย วันนี้เป็นวันที่แบบว่า เหมือนเริ่มมีไกด์นำทางอะ ประหนึ่งว่าแต่ละสถานที่จะมีไกด์นำทางอะทุกคน <laughs> คือแบบ เหมือนมีไกด์นำทางอะ เริ่มแบบมีไกด์นำทางตัวเองอะ คือจะพาเราไปดูที่แบบ ที่เป็นระฆัง เป็นระฆังเป็นระฆังที่มีช้างสามเศียรอะ แล้วก็มีข้อความที่ว่าเคยถ่ายให้ดูแล้วอะ แล้วเราก็มองดู แล้วก็ให้พิจารณา แล้วก็ไปหาคำตอบว่า คนกับมนุษย์อะ ต่างกันยังไง <laughs> แล้วเราก็ไปหาคำตอบนั่นแหละ ช่วงแบบดึกๆอะ ก็ไปหาคำตอบว่า คนกับมนุษย์มันต่างกันยังไง คือเหมือนประมาณว่าทำไม่ถูกต้องอะ แล้วก็มีช่วงเช้าอ่ะ อย่างที่บอกว่าเราจะได้นั่งแถวหน้าใช่ไหม แล้วเราก็จะตรงกับรูปของพระอาจารย์ ท่านหนึ่งอ่ะ เรานั่ง เราก็ได้ยิน ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคน อย่างที่บอกว่ามัน แต่ว่าถ้ามาสายตื่นรู้พลังงานโลก 5D มันไม่แปลกหรอก แต่ถ้าคนอื่นที่ผ่านมาเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันยังไงมันก็แปลกอ่ะ <laughs> แต่ว่า ถ้าสนใจก็รับฟัง แค่นั้นแหละ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เสียงใครอะ เสียงใคร แบบความรู้สึกเนี้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แล้วก็แบบว่า พอเราแบบนั่งแบบลอยๆอ่ะ เหมือนรอระหว่างการทานอาหารน่ะ ช่วงก่อนเพลน่ะ แล้วเราก็แบบนั่ง มันจะเป็นช่วงที่แบบรอ แล้วก็นั่งสมาธิเงียบๆ แล้วเราก็มองจ้องไปที่รูป แล้วเราก็ได้ยินเสียงอ่ะ ทุกคน <laughs> ได้ยินเสียงแบบพูดสั้นๆอ่ะ บอกว่า หมดห่วงแล้ว เราบอกหมดห่วงแล้ว แล้วเราก็ตกใจแล้ว เพราะว่าเรามองที่รูปพอดีไง แล้วเราก็แบบได้ยินเสียงหมดห่วงแล้ว อะไรเงี้ย พอได้ยินคำนี้เราก็แบบร้องไห้อะทุกคน เราก็แบบ ร้อง <laughs> ร้องอีกแล้ว มันเหมือนแบบว่า เฮ้ย มันเหมือนกับเราอะถูกกักขังจากอะไรก็ไม่รู้อะมานานเหลือเกิน แล้วเราไม่รู้คำตอบอะ แต่ตอนนี้คือแบบไม่รู้คำตอบ แต่พอได้ยินแค่คำนี้มันก็เหมือนปลดล็อกไปได้ในระดับหนึ่งเลยอะ เยอะมากๆอะทุกคน แค่ได้ มันเลยทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย แค่คำพูดไม่กี่คำ มันอาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้ หรือไม่ทำร้าย หรือไม่ก็ทำร้ายจิตใจของเราได้แบบ มากๆอะทุกคน ดังนั้นน่ะระวังคำพูด มันเลยเตือนตัวเองอะแบบว่าให้ระวังคำพูดดีๆอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบ สายนี้เขาจะแบบว่า สายดอกพิกุลเนี่ยพี่เขาจะเรียกสายดอกพิกุล <laughs> ขออนุญาตเรียกว่าสายดอกพิกุล คือแบบสายดอกพิกุลเนี่ยเขาจะมีแบบว่า มันจะมีเอฟเฟกต์ต่อคำพูด จะบอกว่าสาย หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ก็ได้ หรือจะแต่พี่เข้าแบบขอเรียกแบบน่ารักน่ารักทุกคน <laughs> ใครที่มีภาวะแบบเนี้ย ขออนุญาตเรียก ตั้งชื่อให้ใหม่ ให้มันดูน่ารักนิดนึง <laughs> สายดอกพิกุล ความรุนแรงของคำพูดอ่ะ มันเกิดผลกระทบ ในวงกว้างอ่ะ จะบอกว่าคล้ายๆซอฟต์พาวเวอร์ก็ไม่ใช่ คือแบบว่า แค่แบบว่าเราคำพูดเราอ่ะ แค่นิดหน่อยอ่ะ มันสามารถสะเทือนได้ในวงกว้างอ่ะ ดังนั้นน่ะ ต้องระมัดระวังในการพูดอ่ะ เหมือนเป็นการสอนเรานั่นแหละ ไปในตัว แล้วก็จุดเนี้ย จุดเดียวกันเลย น่าจะเป็นวันอื่น แต่ขอเล่ารวบยอดละกันในจุดเดียวกัน คือจุดเนี้ย มันจะมี น้ำมนต์ คือเราก็นั่นแหละ ได้ยินไกด์อ่ะ คำไกด์แนะนำเราอ่ะ แบบว่าเอาน้ำมนต์ไปกิน เอาน้ำมนต์ไปอาบ เอาน้ำมนต์ไปกิน อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบว่าตักไป ตอนที่เราตักอ่ะ ตอนที่เราตัก เราก็ได้ยินอีก แบบว่า ตักยังไม่ทันเสร็จเลยอ่ะ กำลังตักอยู่ แล้วก็ได้ยินอีกว่าแบบว่า กตัญญูรู้คุณ จุดเนี้ยได้ยินอยู่สองเวิร์ดอะ แบบ ตักยังไม่ทันเสร็จก็แบบว่ากตัญญูรู้คุณ แล้วก็กตัญญูรู้คุณ กตัญญูรู้คุณ ก็บอกกตัญญูรู้คุณ ก็บอกกตัญญูรู้คุณ <laughs> จุดเดียวกัน มันเหมือนแบบ เป็นการเตือนสติเราอะ มันทำให้ แล้วมันทำให้เรา เหมือนจะบอกว่าดีใจหรือปลื้มปิติหรือแบบว่า ภูมิใจหรือไม่รู้อ่ะมันรู้สึกอิ่มอยู่ตรงเนี้ย อยู่ที่ใจอ่ะมันเหมือนกับว่าเรา มันดีใจในชนิดที่ว่าแบบว่า มันเหมือนเรามีไกด์นำทางอ่ะมีคุณครูแล้วอ่ะเราไม่ มันไม่เหมือนแบบว่าเมื่อก่อนอ่ะ เหมือนเด็กหลงทางไปไหนก็ไม่รู้อะ ไม่มีไกด์นำทางไม่มีคนชี้นำไม่มี สเปะสปะเลยอะ ไม่มีหลักในการยึดเหนี่ยว ใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าเรื่องอะไรไม่มีหลักในการยึดเหนี่ยว แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามีไกด์นำทางแล้วทุกคำพูด ทุกคำสอนแล้วเราแบบ เรายินดีมากๆ กับคำสอนพวกเนี้ยกับคำพูดพวกเนี้ยที่แบบว่า มาในช่วงที่เราแบบต้องการนะ แล้วเรารู้สึกแบบอิ่มตรงเนี้ย เหมือนแบบ <laughs> มีไกด์นำทางแล้วอะมีครูแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยมีผู้สอนแล้วอะ เรารู้สึกว่า ดีใจจังเลยอะจุดเดียวกันเลยนะ แล้วรู้สึกอ๋อ กตัญญูรู้คุณ หมดห่วงแล้ว สองบทนี้แหละที่แบบว่าอยู่จุดตรงนั้นน่ะ ของพระอาจารย์ท่านน่ะ ตรงที่มันจะมี น้ำมนต์ให้เราเอา ไปกิน ไปอาบ อาบด้วยนะ ดี วันหลังๆอ่ะเหมือนวันหลังๆอ่ะตอนแรกอ่ะก็กินวันหลังๆก็แบบ อาบ <laughs> บอกให้อาบบอกให้เราอาบ <laughs> เราก็เลยอาบอาบแล้วรู้สึกว่า มันทำให้เราแบบ มันทำให้เราแบบเชื่อในสิ่งที่เราไม่เคยที่จะเปิดใจกับอะไรพวกนี้ไม่ เป็นไปไม่ได้ <laughs> คือมันทำให้เราเปิดใจ กับสิ่งที่เรามองไม่เห็น เราไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าแบบว่า มันต้องขึ้นอยู่กับเราสิ ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ เข้าใจใช่ไหม คือแบบว่า เราต้องกำหนดเองสิ คือแบบ ไม่ได้อะ คือเราไม่ค่อย ค่อนข้างไม่เชื่อนะ กับสิ่งที่แบบมองไม่เห็นขนาดนั้นอะ แล้วเรารู้สึกว่ามันชัดเกินไป <laughs> มันชัดเกินไป แล้วเราจะหาคำพูดมาเล่าให้ฟังว่า เหตุใดเราถึงแบบว่า ล่องลอยหลงทางได้ขนาดนั้น โดยที่ไม่เป็นตัวของตัวเองอะ ทุกคนต้องหาหลักในการยึดเหนี่ยว ทั้งจิตใจ แล้วก็มโนวิญญาณ ต้องเรียกว่าอะไรนะ คือมันต้องหาที่ยึดอะ ไม่งั้นหลงทางแน่ๆ เล่าอะไรอีก